เคยเคยพูดและให้สัมภาษณ์แล้วว่าดิฉันน่ะไม่เคยอยากให้พี่ปองอ่ะสึกเลยนะ ดิฉันน่ะไม่อยากให้พี่ปองสึกดิฉันน่ะอยากให้แกอยู่เป็นพระเพราะว่าบุคลิกภาพหรือว่าอะไรต่างๆแกเหมาะกับความเป็นพระราศีเอยอะไรความสง่าอะไรเงี้ยแกเหมาะที่จะเป็นพระแกเป็นพระแล้วแกมีราศีมีสง่ามีราศีแล้วก็เป็นพระที่คนศรัทธาเคารพเพราะว่าเพราะว่าแกสร้างเสียงหัวเราะให้ความสุขสอดแทรกธรรมะกับคน ดิฉันก็งงตอนที่ดิฉันสึกออกมาแล้วดิฉันก็ไม่คิดว่าแกจะสึกตามเพราะว่าตอนที่ตอนที่คุยกันน่ะแกบอกว่าเออไพวันออกไปก่อนเลย ไพวันน่ะออกไปก่อนเลยนะไพวันออกไปก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเอออาตมาอีกสักสองสามปีเดี๋ยวค่อยตามออกไปตอนแรกถ้าใครไปฟังที่แกให้สัมภาษณ์นะแกพูดแบบนี้ว่าอีกสองสามปีแกถึงจะค่อยตามออกไปเออเราก็ดีใจว่าแกคงยังไม่มีแผนสึกสึกหรอกอะไรหรอกแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไรต่อให้แบบเราสึกมาแล้วอ่ะพี่เรายังอยู่พี่ปองยังอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราก็ มีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยก็ tag team กันแท็กคู่กัน แท็กคู่ tag team แพ็คคู่กันตอนนั้นที่ฉันยังไม่ได้แต่งหญิงนะเราก็จะเป็นรับบทเด็กวัดไอ้โน่นนี่นั่นไปบรรยายไปอะไรช่ำ เออก็เหมือนมันมีแรงกดดันหลายเรื่องมันน่าจะมาจากแรงกดดันด้วยแหละอะไรด้วยแหละตอนนั้นแล้วก็ทำให้แกลึกๆอ่ะถ้าเป็นแบบที่แกโพสต์ก็คือแกไม่ได้อยากสึก ถ้าแกสึกโดยที่แกไม่ได้อยากสึก เมื่อสึกโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากสึกอ่ะมันจิตมันก็อาวรณ์นะคนเราอ่ะ จิตมันก็อาวรณ์แล้วก็พี่ปองอ่ะเขาออกมาตอนที่อายุเขาเลขสี่แล้ว พี่ปองอ่ะเขาออกมาตอนอายุที่เขาเลขสี่แล้วฉะนั้นการที่เขาจะแบบมีไฟมีอะไรอ่ะมันก็มันก็ มันก็น้อยกว่ากว่ากว่าคนวัยแบบดิฉันน่ะ เข้าใจปะ เออ ด้วยวัยด้วยอะไรด้วยนะคะอืมนั่นแหละ เฮ้อนะ อืม อืมอืม แต่พูดยากเพราะว่าพี่ชายเราอะนะพี่ชายเรา ตอนนั้นน่ะที่ดิฉันเห็นที่แกที่แก ที่แกครั้งแรกนะที่จะที่จะไม่รู้ว่าแกถ่ายหนังเรื่องแกถ่ายหนังเรื่อง เรื่องหอแต๋วแตกนะ ที่แกถ่ายหนังเป็นพระดิฉันคิดว่าแกกลับไปบวชจริงนะดิฉันแบบน้ำตาซึมเลยนะ ดิฉันอยากเห็นภาพแกอยู่ในผ้าเหลืองพอแกใส่ผ้าเหลืองปุ๊บเหมือนแกดูมีราศีเลยอะ แกดูมีราศีแกดูมีมี มีออร่ามีราศีมีออร่าก็ไม่ได้อยากให้แกสึก อืมแล้วก็ยังคิดเลยว่า ถ้าแกกลับไปบวชได้ก็จะดี ถ้าแกกลับไปบวชได้ก็จะดีและดิฉันก็คิดว่าโดยฐานความที่แกเคยมีคนรักมีคนศรัทธาแล้วเรื่องการครองตัวของแกนะดิฉันรู้สึกว่าแกสามารถ อยู่ในฐานเป็นที่นับถือศรัทธาของผู้คนได้ก็คือยังกอบกู้ศรัทธาของคนได้ ดิฉันว่ายังยังยังทำได้ ยังทำได้ นะเพราะว่าแกก็ไม่เคยพูดถึงว่าเรื่องอะไรเสียหายพฤติกรรมเสียหายอะไรตอนที่แกเป็นพระไม่มีเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรไม่มีเลย ไม่มีเลยแกเดินสายบรรยายทำงานเพื่อศาสนาเพื่ออะไรมาหลายมาหลายสิบปี ถ้าแกกลับไปบวชนะ อืม ดิฉันว่าคนก็ยังพร้อมที่จะศรัทธายังพร้อมที่จะอะไรตกใจเลยนะตอนที่คนมาบอกว่า แกโดนแฮ็กแกอะไรอ่ะ โพสอีกแล้ว โพสอีกแล้ว เฮ้อ เมาหรือเปล่า เมาอีกแล้วนะล่าสุดมาอีกแล้วนะโพสอีกแล้วนะ ล่าสุดโพสอีกแล้วดิฉันแคป เนี่ยจะให้กูบวชคืนบอกคิดยามเจ้าของพอกูไลฟ์ตอนเป็นพระบอกแบบนี้ต้องสึกต้องสึก <laughs> ก็แกบอกแกเก็บกดอ่ะก็แกบอกแกเก็บกดอ่ะ ก็แกบอกแกเก็บกดอ่ะ ก็แกบอกแกเก็บเก็บกดอ่ะ เออใครทำให้แกเป็นอย่างนี้ก็เตรียมรับพลังแล้วกันนะแกปล่อยพลังขึ้นขึ้นเต่าแน่นอน โอ้ย โอ้เดี๋ยวแกด่าฉันนะ เดี๋ยวโทรไปแล้วแกด่าฉันนะแกเมาอยู่อะ โอ้ยไม่เอาหรอก เดี๋ยวให้แกดีก่อนค่อยโทรไป โอ้ยไม่เอาหรอกกลัวแกด่าฉัน เป็นพี่น้องก็โดนด่าได้นะ ไม่ใช่แกโพสเองแกโพสเองซองดูฮีไม่กล้าโพสหรอก ซองดูฮีไม่กล้าโพสหรอก ไม่กล้าไม่กล้าโพสหรอกซองดูฮีไม่กล้าโพสหรอก แกบอกแกเป็นซึมเศร้า พี่ปองแกบอกว่าแกเป็นซึมไม่รู้นะที่แกโพสเนี่ยแกบอกว่าคุณรู้ไหมผมเป็นซึมเศร้าก่อนสึกเนี่ยเป็นเป็นซึมเศร้าเออใช่ปกติแอดมินก็คือพี่ส้ม พี่ส้มเขาจะเป็นคนโพสและพี่ส้มปล่อยให้โพสได้ยังไงวะ แต่ก็ดีให้แกได้ระบายบ้างคนจะได้รู้จะได้ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับแกเยอะให้แกได้ปลดล็อกตัวเองก็ดีเออมีคนพูดถูก ให้แกได้ปลดล็อกตัวเอง ไม่งั้นมันอัดอั้น ไม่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 แกเป็นคนโพสต์คนอื่นไม่กล้าโพสต์หรอก คนอื่นไม่กล้าใครจะไปกล้า ถ้าแกไม่ได้โพสต์คนอื่นไปโพสต์ก็เสียหายสิ แต่ถ้าเจ้าของโพสต์เขาโพสต์เองก็ เราก็ต้องเคารพ ความคิดความเห็นเขา ถ้าเขาอยากจะอยากจะสื่ออยากจะอะไรก็ต้อง ก็ต้องให้เขาได้ได้สื่อ ใช่น่าจะมีอะไรในใจ อืมให้ได้ระบายอะดีละ แค่อยากระบาย แกแค่อยากระบาย เครียด <laughs> เครียดกับพี่ชาย เครียดกับพี่ชาย